นานมาแล้ว มีเรื่องเล่าขานถึงสองสามีภรรยาผู้เป็นยาจกคู่หนึ่ง ซึ่งชะตาชีวิตของพวกเขาได้พลิกผันไปตลอดกาล เพราะความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่ออาหารแสนธรรมดาที่เรียกว่าโตโส เรื่องราวบทใหม่ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น ณ กระท่อมหลังเล็กนอกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หลังจากที่ทั้งสองได้สร้างวีรกรรมจนเป็นที่เลื่องลือ วีรกรรมที่ยอมเผชิญหน้ากับความตายบนเชิงตะกอน เพียงเพื่อตัดสินว่าใครจะได้กินขนมโตโสชิ้นที่สาม ชีวิตของพวกเขาในตอนนั้นดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องทนทุกข์กับความหิวโหยอีกต่อไป เพราะในทุกๆเช้าจะมีชาวบ้านผู้เอ็นดูนำขนมโตโสร้อนๆมามอบให้เสมอ ลุงกับป้าจ๊ะ วันนี้แม่ข้าฝากโตโสใส่เครื่องเทศมาให้จ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนูน้อย ขอให้แม่ของหนูเจริญเจริญนะ ชีวิตของพวกเขาตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องทนหิวอีกต่อไป ทั้งสองนั่งลงกินขนมโตโสอย่างมีความสุข มันกลายเป็นกิจวัตรที่แสนสงบ จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเคลิ้มหลับอยู่หน้าระเบียง ก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินตรงมาที่กระท่อม นางไม่ใช่คนในหมู่บ้าน แต่งกายดูเรียบง่าย และดวงตาของนางดูฉลาดล้ำลึกอย่างน่าประหลาดใจ ในมือของนางมีห่อใบตองเล็กๆ ซึ่งส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่ว ข้าได้ยินเรื่องราวของพวกเจ้า ผู้ที่รักในรสชาติของโตโสอย่างแท้จริง ท่านเป็นใครกัน ข้าเป็นเพียงนักเดินทางที่ผ่านมาเท่านั้น ข้าอยากจะมอบสิ่งนี้ให้เจ้า นางยื่นห่อใบตองนั้นให้ แล้วก็หมุนตัวเดินจากไปโดยไม่รอคำขอบคุณใดๆของสองสามีภรรยา ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความงุนงง ก่อนจะค่อยๆคลี่ห่อใบตองออก ข้างในมีขนมโตโสเพียงชิ้นเดียว แต่มันดูสมบูรณ์แบบอย่างที่ไม่เคยเห็น สีเหลืองทองอร่าม และมีกลิ่นหอมชวนกิน พวกเขาทั้งสองค่อยๆฉีกขนมกินคนละครึ่งแล้วนำเข้าปาก ทันใดนั้นเอง โลกทั้งใบของพวกเขาก็พลันสว่างวาบขึ้น มันไม่ใช่แค่รสชาติที่อร่อยจนลิ้นแทบละลาย แต่มันคือความรู้สึกที่หลั่งไหลเข้ามาในหัว พวกเขารับรู้ได้ถึงความสุขของผู้ที่ทำแป้ง ความอบอุ่นของเตาไฟที่ทอด ความสดชื่นของสายน้ำบริสุทธิ์ที่ใช้ผสม มันคือเรื่องราวทั้งหมดของขนมชิ้นนี้ ท่านพี่ ท่านรู้สึกเหมือนข้าหรือไม่ รู้สึกสิ มัน มันเหมือนกับว่าข้าได้เห็นทุกอย่างตอนที่ทำขนมชิ้นนี้ เพื่อทดสอบพรสวรรค์ประหลาดที่เพิ่งจะได้รับ ภรรยาจึงเดินไปรินน้ำจากไหที่ใช้ดื่มเป็นประจำ แล้วลองจิบดู โอ้ ท่านพี่ แปลกจริงๆ น้ำในไหนี่ ข้ารู้สึกได้ถึงความเย็นของมันลึกลงไปถึงก้นบ่อเลยเชียว เหมือนได้ยินเสียงเด็กๆ หัวเราะเล่นกันอยู่ใกล้ๆบ่อ ทั้งสองตระหนักได้ว่าขนมโตโสชิ้นนั้นได้มอบพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์ให้แก่พวกเขาแล้ว และก่อนที่พวกเขาจะได้ทำความเข้าใจกับประสาทสัมผัสอันใหม่นี้ เสียงฝีเท้าม้าที่ควบมาอย่างรวดเร็วก็ดังขึ้นมาแต่ไกล และก็หยุดลงที่หน้ากระท่อมของพวกเขานั่นเอง ชายในเครื่องแบบทหารหลวงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกระโดดลงจากหลังม้า เขามีท่าทีองอาจและถือม้วนสารที่ตราประทับของราชวงศ์ เขาเหลือบมองกระท่อมโทรมๆด้วยสายตาที่ดูแคลนเล็กน้อย ข้ามาตามหายาจก ทั้งสองใช่พวกเจ้าหรือไม่ สองสามีภรรยาพยักหน้ารับอย่างหวาดหวาด ทหารหลวงคลี่ม้วนสารออกแล้วก็อ่านราชโองการด้วยเสียงดังกังวาน ราชโองการจากมหาราชา แห่งนครรัตนปุระ ด้วยราชธิดาองค์เดียวของเรา เจ้าหญิงอนัญญาได้ล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาด นางปฏิเสธอาหารทุกชนิด และร่างกายก็ซูบผอมลงทุกวัน หมอหลวงทั่วไป ทั่วแคว้นต่างจนปัญญาที่จะรักษา ทหารหลวงหยุดเว้นวรรคสักพัก แล้วก็จ้องมาที่ยาจกทั้งสอง ข้า มหาราชาได้ยินตำนานอันเลื่องลือของพวกเจ้า ผู้ที่ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต เพื่อขนมโตโสเพียงชิ้นเดียว ด้วยความหวังสุดท้าย ข้าจึงมีบัญชาให้พวกเจ้าทั้งสอง เดินทางมายังนครรัตนปุระ โดยด่วน เพื่อหาหนทางทำให้เจ้าหญิงยอมเสวยอาหารอีกครั้ง เมื่ออ่านจบ ทหารหลวงก็ม้วนสารกลับตามเดิม ราชรถหลวงจะมารับพวกเจ้าในวันพรุ่งนี้เช้า จงเตรียมตัวให้พร้อม นี่คือราชโองการ พูดจบ เขาก็ขึ้นม้าควบจากไปทันที สองสามีภรรยายืนนิ่งตะลึงงันอยู่หน้ากระท่อมโทรมๆของตน ราชโองการยังคงดังก้องในหู ราวกับความฝัน พวกเขาเป็นเพียงยาจกที่วันๆคิดถึงแต่เรื่องปากท้อง แต่บัดนี้ชะตากรรมกลับโยนภารกิจอันใหญ่หลวงมาให้ นี่คือราชโองการนะพี่ เราขัดขืนไม่ได้ แต่เราจะทำอย่างไร เราเป็นแค่ยาจกจนๆนะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ไป ทหารหลวงต้องกลับมาจับเราไปลงโทษแน่ๆ อย่างน้อยถ้าเราไปลองดูก็อาจจะมีทางรอดนะ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมรับในโชคชะตา คืนนั้นทั้งสองแทบไม่ได้นอนด้วยความกังวลใจ รุ่งเช้าของอีกวัน ราชรถหลวงที่หรูหรา ก็มาจอดเทียบที่หน้าบ้าน รถม้าคันนั้นใหญ่โต และประดับประดาด้วยทองคำอารามตา ลวดลายแกะสลักวิจิตรตา เทียมด้วยม้าขาวพันดีสี่ตัว ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างพากันออกมายืนมุงดูด้วยความตะลึงและสงสัย ยาจกและภรรยาในเสื้อผ้าชุดเดิมที่ดูเก่าซอมซอก้าวขึ้นไปบนราชรถอย่างเก้ๆกังๆ มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พวกเขานั่งบนเบาะกำมะหยี่ที่นุ่มสบายเช่นนี้ รถเคลื่อนตัวออกไป ทิ้งกระท่อมและหมู่บ้านที่คุ้นเคยไว้เบื้องหลัง การเดินทางนั้นยาวนาน เต็มไปด้วยสิ่งแปลกใหม่ที่พวกเขาไม่เคยเห็น ทุกครั้งที่ราชรถหยุดพัก ทหารก็จะนำอาหารจากครัวหลวงมาให้ นี่คืออาหารสำหรับพวกท่าน จัดเตรียมโดยพ่อครัวของกองทัพ ยาจกขอบคุณและรับห่ออาหารนั้นมา ลองกัดเข้าปากคำหนึ่งแล้วก็ต้องขมวดคิ้ว รสชาติไม่ได้เลวร้าย แต่มันกลับมีความรู้สึกบางอย่าง คนทำ เขาไม่ได้ใส่ใจเลย มีแต่ความรู้สึกเบื่อหน่าย และขุ่นเคืองปนอยู่ในอาหาร ภรรยาพยักหน้ารับ นางลองจิบน้ำจากลำธารที่รถม้าแวะผ่าน แต่น้ำนี่ดีจังพี่ ข้ารู้สึกได้ถึงความบริสุทธิ์ที่ไหลมาจากยอดเขาเลย พรสวรรค์ใหม่นี้ทำให้พวกเขารับรู้ ในมุมหนึ่งที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือจิตวิญญาณของสิ่งที่พวกเขากินและดื่มเข้าไป หลายวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงนครรัตนปุระ ภาพที่เห็นทำให้ทั้งสองถึงกับอ้าปากค้าง กำแพงเมืองสูงตระหง่าน ราชรถพาพวกเขาเข้ามาถึงเขตพระราชวังชั้นใน และจอดลงที่หน้าตำหนักใหญ่ ชายผู้หนึ่งในเสื้อผ้าอาภรณ์ขุนนางชั้นสูงยืนรอต้อนรับอยู่แล้ว เขามีท่าทีเย็นชาและมองมาที่ทั้งสองด้วยสายตาที่ประเมินค่า พวกเจ้า ฮะ คงเป็นพวกเจ้าสินะ ที่เป็นยาจกในตำนาน ดูไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลย เรา เรามาตามราชโองการของพระราชาขอรับ มหาอำมาตย์พยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจนัก ตามข้ามา มหาราชากำลังรอพวกเจ้าอยู่ เขาเดินนำหน้าทั้งสองตามระเบียงทางเดินที่ขัดมันวาววับ ระหว่างทางพวกเขาก็เดินผ่านห้องครัวหลวงที่ใหญ่โตและคึกคัก พ่อครัวร่างท้วมใหญ่ในชุดขาวสะอาดซึ่งเป็นหัวหน้าห้องเครื่องมองมาที่พวกเขาอย่างเย้ยหยัน โอ้ ท่านมหาอมาตย์ท่านพาใครมาหรือนี่ หวังว่าคงจะไม่ได้มาสอนข้าทำอาหารหรอกนะ ยาจกและภรรยาได้แต่ก้มหน้าเดิน เดินไปตามท่านอมาตย์อย่างเงียบๆในที่สุดพวกเขาก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบานใหญ่ที่แกะสลักอย่างงดงามสองบาน ทหารยามเปิดประตูออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นห้องบรรทมที่กว้างขวางและหรูหราที่สุด แต่บรรยากาศภายในกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเงียบงัน มหาราชาประทับอยู่ข้างเตียงของพระธิดา พระองค์มีสีหน้าเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยความทุกข์ใจ และบนเตียงหลังใหญ่นั้น มีร่างของเจ้าหญิงอนัญญานอนนิ่งอยู่ นางยังคงงดงามแต่ผายผอมและซีดเซียว ดวงตาของนางเปิดอยู่แต่มองอย่างไร้จุดหมายข้างเตียงมีโต๊ะทองคำที่เต็มไปด้วยอาหารเลิศรสส่งกลิ่นหอมยั่วยวนแต่กลับไม่มีร่องรอยของการถูกแตะต้องเลยแม้แต่น้อย อย่างที่เห็นนี่แหละ นางไม่ยอมแตะต้องสิ่งใดเลยไม่ว่าเราจะสรรหาอาหารที่ดีในโลกมาให้ก็ตาม ตอนนี้ความหวังทั้งหมดของข้าอยู่ที่พวกเจ้าแล้ว ความกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่สองสามีภรรยาทันที พวกเขายืนตัวลีบอยู่กลางห้องที่หรูหราเผชิญหน้ากับเจ้าหญิงผู้เศร้าสร้อยราชาผู้สิ้นหวังและราชสำนักที่เต็มไปด้วยสายตาดูแคลน ภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เอาละพวกเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป ท่านอมาตย์เอ่ยขึ้น ยาจกและภรรยามองหน้ากัน ในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาเลือกที่จะทำสิ่งเดียวที่ตนเองรู้จักดีที่สุด เอ่อ ค่ะ ข้าอยากจะลองทำขนมโตโสให้เจ้าหญิงเสวยดูขอรับ ตลกสิ้นดี อาหารเลิศรสจากทั่วทั้งแคว้นนางยังไม่มอง แล้วเจ้าคิดว่าแป้งทอดธรรมดาของเจ้าจะทำอะไรได้ ให้พวกเขาลองเถิด ท่านอมาตย์เราไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว มหาราชายกมือห้าม สองสามีภรรยาได้รับอนุญาต ใช้มุมเล็กๆในห้องครัวหลวง พวกเขาลงมือทำขนมโตโสอย่างสุดฝีมือบรรจงผสมแป้งด้วยหัวใจและความหวังทั้งหมดที่มี เมื่อทำเสร็จพวกเขาก็นำขนมโตโสร้อนๆหอมกรุ่นไปถวายเจ้าหญิงอนัญญาด้วยตนเอง แต่อนิจจาเจ้าหญิงยังคงนอนนิ่งเช่นเดิม พระนางไม่แม้แต่จะชายตามองขนมที่วางอยู่ตรงหน้า พยายามหลายครั้งหลายครา ครั้งแรก พวกเขาล้มเหลวไม่เป็นท่า ทั้งสองกลับออกมาจากห้องบรรทมด้วยความรู้สึกที่ท้อแท้ พวกเขานั่งลงที่มุมหนึ่งของระเบียงทางเดิน ท่านพี่ มันไม่ใช่เรื่องรสชาติแน่ๆ ขนมของเราก็หอมอร่อยไม่แพ้ใครนี่นา ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เราต้องหาให้เจอ ทันใดนั้น ยาจกก็นึกถึงพรสวรรค์พิเศษที่พวกเขาเพิ่งได้รับมา น้อง บางทีเราอาจจะมองผิดจุด ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเจ้าหญิง แต่อยู่ที่อาหารของวังนี้ต่างหาก พวกเขาจึงกลับไปทูลขอมหาราชาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ขอเครื่องครัว แต่กลับทูลขอน้ำสะอาดหนึ่งถ้วยจากบ่อหลวง ข้าวสารหนึ่งกำมือจากยุ้งฉาง และนมสดหนึ่งถ้วยที่เพิ่งรีดมาใหม่ๆ แม้จะแปลกใจ แต่ราชาก็สั่งให้คนนำมาให้จนได้ ยาจกค่อยๆจิบน้ำจากถ้วยเงิน เขานิ่งไปครู่หนึ่ง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน เป็นอย่างไรบ้างท่านพี่ มัน ข้ารู้สึกได้ถึงความเย็นชื้น แต่ลึกลงไปมันมีความรู้สึกโศกเศร้าปนอยู่ เหมือนเสียงสะอื้นของใครบางคนที่ไม่มีใครได้ยิน จากนั้นภรรยาจึงลองหยิบข้าวสารเข้าปากอย่างช้าๆ นางหลับตาลงเพื่อใช้สมาธิ ข้าวนี่ก็เหมือนกัน ข้ารู้สึกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินที่ปลูก แต่ก็มีความรู้สึกหวาดกลัวบางอย่างเคลือบอยู่ เหมือนกับเมล็ดข้าวพวกนี้ไม่อยากจะเติบโตอย่างไงอย่างนั้นแหละ สุดท้ายพวกเขาก็ลองดื่มนมสด รสชาติของมันก็ให้ความรู้สึกประหลาดไม่แพ้กัน มันคือความรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างจับใจ ทั้งสองมองหน้ากันในที่สุด พวกเขาเข้าใจตรงกัน อาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดในวังนี้ถูกอาบไปด้วยความรู้สึกในแง่ลบ มันจึงไม่ใช่อาหารที่บำรุงเลี้ยงชีวิต แต่กลับเป็นยาพิษที่บั่นทอนจิตใจของผู้กินไปทีละน้อย เราเจอต้นตอแล้ว แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องอาหาร มันเป็นเรื่องของอาถรรพ์ แล้วเราจะบอกเรื่องนี้กับมหาราชาได้อย่างไร เขาจะเชื่อยาจกอย่างเราหรือ พวกเขาตัดสินใจว่าการพูดความจริงไปตรงๆ คงไม่มีใครเชื่อ จึงได้ทูลขออนุญาตจากมหาราชา เพื่อสำรวจวัตถุดิบที่ดีที่สุด ในการทำอาหารครั้งใหม่ โดยขอไปตรวจดูที่มาของสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ทั้งสองมุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำซึ่งเป็นบ่อน้ำหลวง เป็นแหล่งน้ำสำคัญของวัง มันตั้งอยู่ในสวนส่วนพระองค์ของเจ้าหญิงที่เคยงดงาม แต่บัดนี้กลับดูเหงาหงอย และที่นั่นเองพวกเขาก็ได้พบกับต้นตอของความโศกเศร้าทั้งหมด ที่ข้างขอบบ่อน้ำมีเถาวัลย์ดอกไม้ที่สวยงามเลื้อยพันอยู่แต่มันกำลังจะตายเพราะถูกวัชพืชเถาหนึ่งซึ่งมีหนามแหลมคมและใบสีดำทมิฬรัดเถาวัลย์อันนั้นเอาไว้วัชพืชดูชั่วร้ายและผิดธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด ภรรยาค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสเถาวัชพืชนั้นเบาๆทันใดนั้นเองความรู้สึกโศกเศร้าและสิ้นหวังและความอาฆาตแค้นอันเย็นเยียบก็ได้พุ่งเข้าสู่ร่างของนางจนเกือบจะล้มลง ท่านพี่ มันคือสิ่งนี้ เถาไม้นี่มันมีชีวิตจิตใจ และมันกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ยาจกเข้าไปประคองภรรยาของตนและสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างที่ตกอยู่ใต้เถาวัลย์นั้น มันคือล็อกเก็ตเงินเล็กๆที่เก่าและหมองคล้ำเมื่อเขาเปิดออกดูข้างในคือรูปวาดของชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาเจอต้นตอของปัญหาแล้วแต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปจะอธิบายเรื่องเถาวัลย์ปีศาจและล็อกเก็ตปริศนานี้แก่ราชาผู้ยิ่งใหญ่ให้เข้าใจได้อย่างไร ถ้าเราไปทูลว่ามีต้นไม้มีชีวิตและร้องไห้ พวกเขาต้องหาว่าเราบ้าแน่ๆเลย ใช่แล้ว เราจะพูดความจริงตรงๆไม่ได้แต่เราจะใช้ความจริงผ่านสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุด ทั้งสองตัดสินใจที่จะไม่นำเสนอคำอธิบายเหนือธรรมชาติแต่จะขอพิสูจน์ด้วยการกระทำ พวกเขาเดินกลับเข้าไปในท้องพระโรงอีกครั้งและคุกเข่าลงตรงหน้าพระราชายาจกกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าครั้งก่อนๆ ข้าแต่พระราชาข้าพระองค์ได้พบต้นตอของปัญหาแล้วและคิดว่าข้าพระองค์สามารถรักษาเจ้าหญิงได้แต่ท่านต้องเชื่อใจเรา และทำตามที่เราทูลขอโดยไม่มีข้อแม้สงสัย มหาอมาตย์ขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ แต่ราชาผู้สิ้นหวังกลับพยักหน้าช้าๆในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วข้าจะเชื่อพวกเจ้าจงบอกมาว่าต้องการสิ่งใดและให้ทำอะไร เอ่อขอได้โปรดให้คนไปถอนวัชพืชหนามสีดำที่พันอยู่รอบเถาวัลย์ดอกไม้ข้างบ่อหลวง และนำมันไปเผาทิ้งให้สิ้นซากอย่าให้เหลือแม้แต่เถ้าธุลีเพคะ แม้จะเป็นคำขอที่แปลกแต่พระราชาก็สั่งให้ราชองครักษ์ไปทำตามทันที เมื่อทหารถึงตัวเถาวัชพืชนั้นมันกลับยืดเกาะเหนียวแน่นราวกับมีชีวิตและเมื่อถูกกระชากออกมาจากดินก็มีเสียงกรีดร้องแหลมเล็กดังขึ้นแผ่วเบาจนมีเพียงยาจกและภรรยาเท่านั้นที่ได้ยิน ยาจกจึงกล่าวขอครั้งที่สอง ต่อไปนี้ ขออย่าได้นำน้ำจากบ่อหลวงนั้นมาใช้ทำอาหารอีก ขอให้ไปตักน้ำจากลำธารบริสุทธิ์นอกกำแพงวังมาใช้แทนเท่านั้น หัวหน้าห้องเครื่องทำท่าจะคัดค้าน แต่เมื่อเห็นสายตาของพระราชา เขาก็จำต้องหุบปากลง และแล้วก็มาถึงคำขอสุดท้ายที่สำคัญที่สุด สุดท้ายนี้เราสองคนจะขอทำขนมโตโสถวายเจ้าหญิงเป็นครั้งสุดท้าย แต่เราจะขอใช้วัตถุดิบที่เราจัดหามาเอง และจะทำขนมในสวนส่วนพระองค์เท่านั้น ใกล้ๆกับเถาวัลย์ดอกไม้ต้นนั้นตามลำพังเพคะ ตกลง ข้าอนุญาต จากนั้นสองสามีภรรยาก็กลับไปยังสวนของเจ้าหญิงอีกครั้ง ตอนนี้เถาวัชพืชปีศาจได้หายไปแล้ว เถาวัลย์ดอกไม้ที่เคยเหี่ยวเฉา แม้จะยังดูอ่อนแอ แต่ก็ดูเหมือนจะเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาเล็กน้อย พวกเขาตั้งเตาไฟขึ้นที่นั่น แล้วเริ่มลงมือทำขนมโตโสอย่างช้าๆ มันไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่มันคือพิธีกรรม พวกเขาใช้แป้งที่โม่มาใหม่ ใช้น้ำบริสุทธิ์จากลำธารนอกวัง และในขณะที่นวดแป้ง และทอดลงบนกระทะ พวกเขาก็ไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นใด นอกจากความรู้สึกสงสารและเมตตาที่มีต่อเจ้าหญิง พวกเขานึกถึงความเศร้าโศกที่ได้สัมผัสจากบ่อน้ำ นึกถึงล็อกเก็ตเงินที่ซ่อนความลับเอาไว้ และส่งผ่านความปรารถนาลงไปในขนมนั้น เมื่อทำเสร็จพวกเขาก็นำขนมโตโสที่ยังร้อนกรุ่น เพียงชิ้นเดียว ใส่ลงไปบนจาน แล้วนำเข้าไปในห้องบรรทมของเจ้าหญิง มหาราชาและเหล่าขุนนางต่างเฝ้าดู ภรรยาของยาจกเดินเข้าไปข้างเตียงอย่างนุ่มนวล นางไม่ได้ยื่นจานขนมให้ในทันที แต่กลับค่อยๆวางล็อกเก็ตเงิน ที่พวกเขาพบลงในมือของเจ้าหญิงอย่างแผ่วเบา พร้อมกับกระซิบข้างหูของเจ้าหญิง ของบางอย่างแม้จะหายไป แต่ความทรงจำยังคงอยู่ อาหารจานนี้ทำเพื่อเยียวยาความทรงจำเพคะ เจ้าหญิงอนัญญาสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อสัมผัสถึงความเย็นของโลหะในมือ พระนางค่อยๆก้มลงมองล็อกเก็ตนั้น และทันทีที่เห็นมัน ดวงตาที่เคยว่างเปล่า กลับพลันมีน้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน น้ำตาหยดแรกร่วงหล่นลงบนฝ่ามือ เป็นเหมือนสัญญาณของการปลดปล่อย พระนางเงยหน้าขึ้นมองขนมโตโสแผ่นธรรมดาในจาน กลิ่นของมันไม่ได้หอมหรูหราเหมือนอาหารชาววัง แต่กลับเป็นกลิ่นที่ให้ความอบอุ่นและปลอบประโลมใจอย่างน่าประหลาด พระนางค่อยๆยื่นมือออกไป หยิบเศษเสี้ยวของขนมขึ้นมา แล้วนำเข้าปากอย่างช้าๆ ทันทีที่ได้ลิ้มรส เจ้าหญิงอนัญญาก็ปล่อยโฮออกมาสุดเสียง มันเป็นเสียงร้องไห้ที่อัดอั้นมาเนิ่นนาน ความคิดถึงและความเจ็บปวดทั้งหมดได้ทะลักออกมาพร้อมกับน้ำตา ท่านอาจารย์ ข้าคิดถึงท่านอาจารย์เหลือเกิน ความลับได้ถูกเปิดเผยแล้ว มหาราชาและทุกคนในห้องต่างตกตะลึง เจ้าหญิงไม่ได้ป่วยกาย แต่ป่วยใจด้วยความคิดถึงราชครูหนุ่ม ที่พระองค์เคยขับไล่ออกจากวังไปนาน เพราะไม่พอใจในความสนิทสนมของทั้งสอง เถาวัลย์ปีศาจนั้นก็คือภาพสะท้อนของความโศกเศร้าที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ขององค์หญิงนั่นเอง หลังจากได้ปลดปล่อยความทุกข์ออกมาแล้ว เจ้าหญิงก็ค่อยๆเสวยขนมโตโสแผ่นนั้นจนหมดสิ้น และเมื่อขนมชิ้นสุดท้ายเข้าปาก สีเลือดฝาดก็เริ่มกลับคืนมาบนใบหน้าของเจ้าหญิงอย่างน่าอัศจรรย์ เวทมนต์ร้ายได้สลายหายไปแล้ว มหาราชาทั้งดีใจและรู้สึกผิดต่อพระธิดาในเวลาเดียวกัน พระองค์รีบเข้าไปกอดธิดาไว้แน่น จากนั้นก็หันมามองสองสามีภรรยาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งอย่างสุดซึ้ง พวกเจ้าทำในสิ่งที่หมอหลวงและคนฉลาดทั้งหลายทำไม่ได้ พวกเจ้าไม่ได้รักษาแค่อาการป่วยของนาง แต่ได้รักษาหัวใจของนางด้วย จงขอรางวัลมาเถิด ข้าจะให้ทุกสิ่งที่พวกเจ้าปรารถนา ยาจกและภรรยามองหน้ากัน พวกเขามองดูราชาผู้ยิ่งใหญ่ มองดูทรัพย์สมบัติที่อยู่รอบกาย แล้วก็พลันมองหน้ากันอีกครั้ง ตอนนี้พวกเขาสามารถขออะไรก็ได้ แล้วอะไรเล่า คือสิ่งที่พวกเขาปรารถนาอย่างแท้จริง ข้าแต่มหาราชา ตลอดชีวิตที่ผ่านมา สิ่งเดียวที่ข้าพระองค์และภรรยาปรารถนาก็คือ การมีอาหารดีๆกินให้อิ่มท้องในทุกๆวันพะยะค่ะ เราไม่ต้องการปราสาทราชวัง ไม่ต้องการทองคำกองโต สิ่งที่เราต้องการคือความสุขที่เรียบง่ายที่สุดที่เคยมี คำขออันแสนสมถะนั้นทำให้ทุกคนในที่นั้นถึงกับนิ่งอึ้ง มหาราชา มองจ้องหน้าของสองสามีภรรยาที่เปี่ยมไปด้วยความประทับใจและซาบซึ้งใจ ความปรารถนาของพวกเจ้านั้นช่างงดงามและบริสุทธิ์ยิ่งนัก ข้าไม่เพียงแต่จะให้ตามคำที่ขอ แต่จะให้มากกว่านั้น ข้าจะมอบที่ดินที่ดีที่สุดริมแม่น้ำให้ พร้อมกับบ้านที่สะดวกสบาย และยุ้งฉางที่ไม่มีวันว่างเปล่าจากธัญพืช และนับแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าทั้งสองจะไม่ได้เป็นยาจกอีกต่อไป แต่จะอยู่ในความคุ้มครองของข้า ในฐานะที่ปรึกษาหลวงฝ่ายรสชาติ แห่งนครรัตนปุระ ก่อนที่ทั้งสองจะออกเดินทาง เจ้าหญิงอนัญญาซึ่งบัดนี้ มีใบหน้าที่สดใสและเปี่ยมสุข ได้เสด็จมาส่งพวกเขาเป็นการส่วนพระองค์ ข้าเป็นหนี้ชีวิตของพวกท่าน พวกท่านไม่ได้มอบแค่อาหาร แต่ได้มอบหัวใจดวงใหม่ให้แก่ข้าด้วย ขอเพียงเจ้าหญิงมีความสุข พวกเราก็ดีใจแล้วเพคะ มหาราชา ยังไม่ได้บอกข่าวดีแก่พวกเขาอีกว่า พระองค์ได้ส่งคนไปเชิญราชครูหนุ่มคนนั้นกลับคืนวังหลวงแล้ว เพราะในที่สุดพระองค์ก็ทรงเข้าใจแล้วว่า ความสุขของพระธิดานั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด สองสามีภรรยาเดินทางมาถึงบ้านหลังใหม่ของพวกเขา มันตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่ไหลเอื่อย มีสวนเขียวขจี และมีบ้านหลังพอดีที่ดูอบอุ่น ในครัวมีทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ และในยุ้งฉางก็เต็มไปด้วยข้าวสารและถั่วอย่างที่ราชาได้สัญญาไว้ มันคือทุกสิ่งที่พวกเขาเคยฝันถึง เย็นวันนั้น แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องเข้ามาในครัวหลังใหม่ของพวกเขา ยาจกและภรรยากำลังช่วยกันโม่แป้ง เตรียมทำขนมโตโสเป็นครั้งแรกในบ้านของตนเอง น้อง ในที่สุดเราก็มีแป้งโตโสเป็นของตัวเองแล้วนะ มากกว่าที่เราต้องการเสียอีก ใช่แล้วท่านพี่ แต่โตโสที่อร่อยที่สุดไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรามีแป้งมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราทำมันด้วยความสุขหรือไม่ต่างหาก และแล้วเรื่องราวของพวกเขาก็ถูกเล่าขานไปอีกนาน ตำนานของยาจกโตโสไม่ได้จบลงที่ความดื้อรั้นอันน่าขัน แต่ได้กลายเป็นเรื่องเล่าแห่งปัญญา พวกเขาทั้งสองได้ค้นพบความจริงว่ารสชาติที่แท้จริงที่สุดในอาหารทุกจานก็คือหัวใจของผู้ที่ปรุงมันขึ้นมานั่นเอง สองสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างสงบสุข แบ่งปันขนมอันเลื่องชื่อ ให้กับแขกเรือและนักเดินทางที่เดินทางผ่านไปมา และมีความสุขกับทุกมื้อของอาหารจนสิ้นอายุขัย จบบริบูรณ์